เมืองทิพย์การละครกลอนปืนไวข่าว2 ทุ่มตอนงานวิวาห์แห่งปีของผู้กองแทนชาญชิตชิงชัยภูวไนยวชิรชูพงศ์ ทหารกล้าหน้าขาวขาวเคราหมดจดมีชื่อเล่นไม่ใช่มดหรือว่าหมีแต่ชื่อแทนทอทหารอักษรดีเป็นตัวแทนสืบศักดิ์ศรีของวงวานได้เข้าวังตั้งแต่หนุ่มอุดมสุขมีความรักแบบกิ๊กกุ๊กแบบหวานหวานกับสาวเจ้าทหารหญิงพยาบาลพอกลางปีก็จัดงานการวิวาห์ทำเรื่องขอต่อวังหลวงก็ล่วงลุกตัดชุดรอเก็บเข้ากรุคนอิจฉาผู้หมวดแทนผู้กองแทนมีบุญญาได้รับใช้พระราชาราชินีแต่ต้องโกนเกือบโล้นหัวเสียสละอันเส้นผมคือภาระปฐวีการปกป้องพระองค์รามและเทวีอย่ามัวเหล่แต่เกสีดูสำออยเกิดมาแล้วไม่แคล้วคลาดราชสำนักตามบิดาผู้ฟูมฟักไม่เสื่อมถอยวันวิวามาบรรจบขนเพชรพลอยกองสินสอดแหวนและสร้อยแพงสิ้นดีราชสำนักทักมาหามาได้แล้วทูลกระหม่อมสองหน่อแก้วอาจลุกหนีหากมาสายได้รับโทษเลิกไม่ดีมาเตรียมพร้อมงานพิธีพระราชทานรดน้ำสังในครั้งนี้มีเจ้าภาพคือในหลวงใช่งานหยาบงานทหารราชินีสุธิดาทรงสครานมาเคียงคู่พระภูบาลงานมงคลให้ฝ่ายชายคือชาญชิตคิดชิงชัยการรับใช้ภูวนัยให้เกิดผลวชิระจชูพงศ์เป็นนายพลหากขยันและอดทนมีวินัย ไม่ผิดพลาดราชสวัสดิ์จัดระเบียบท่องคำสอนแต่งตัวเนี้ยบแม้ป่วยไข้แดกพาราไปหาหมอต้องเข้าใจห้ามแตกแถวเรื่องวินัยใส่วิญญาณเป็นที่มาพระราชารดน้ำสังสถานที่คือเวียงวังเป็นทับฐานการเข้าเฝ้าเอาพ่อแม่และวงวานมาเป็นเกียรติหลังฝาบ้านตอกตะปูจะได้นำทำกรอบใส่ไปแขวนภาพวันสำคัญที่ก้มกราบเป็นภาพคู่ผู้กองแทนแมนและเท่ลองเพ่งดูไม่โสดแล้วคนหดหู่ไม่ใช่ใครก็ตัวกูผู้ตามติดองครักษ์ออนอนงอยู่ตำหนักเลื่อนจากไพร่ชยุตราเป็นคุณหญิงโด่งดังไกลมี FC ใช่คนใกล้แต่คือกูอันคุณแทนแขนล่ำล่ำทำกูสั่นเปล่าเป็นเกนะทุกท่านจงเงี่ยหูอันผู้ชายมองผู้ชายใช้เป็นครูการแต่งตัวความหราหรูกูลอกเลียนว่าเขาใส่อะไรกันในวันนี้ไร้เกษาผมไม่ชี้ฉวัดเฉวียนส่วนตัวกูหัวฟูฟ่องเหมือนเทพเซียนกิมบ่อเนี้ยสวนทุเรียนเขากัวซานใช่ไหมวะหรือว่าเซียนสวนดอกท้อมั่วแล้วกูเอาเล่าต่อเรื่องทหารมีชื่อแซ่และสกุลยาวเบิกบานชาญชิตชิงชัยไหนลองทานเรียกอีกทีหรือชิดชาติหรือชัยชิงหรือชิดชังหรือชาญชัยทวนไล่หลังหรือชาญฉีชิงชัยชิดชาญอ่านหลายหนวนหลายทีจำไม่ได้ทำไงดีชื่ออะไร ใครอยากจำคำเรียกชื่อเกรดพรีเมียมถาม Google อย่าถามเรียมตอบไม่ได้ส่วนสกุลยาวเป็นวาจะบ้าตายจำได้เพียงภูวนัยวชิราไม่ใช่ภูที่อยู่แถวแนวตะเข็บนั่นภูเก็ตแหลมพรหมเทพนะคุณขาไม่ใช่ภูตบหน้าแหกแดกน้ำชากินน้ำผึ้งมีนามาว่าหมีภูขอจบกลอนตอนวิวาองครักษ์ชื่อประธานยาวยิ่งนักแสนหนักหูต้องท่องจำ 3,000 ครั้งสมองตู ส่วนสาวสาวโปรดรับรู้อยู่ให้เป็น อย่าหมายปองของต้องห้ามอย่าถามหา ไม่โสดแล้วภรรยามาให้เห็น งามสมกันพูดไม่อ้อมเข้าประเด็น อย่าหวังสูงอย่าไปเล่นคนมีตรา เวลานี้มีแต่กูที่ใกล้โสด ทักมาได้ทักมาโลดสาวสาวจ๋า วิธีการควานหากูส่งสารมา โทรเลขหรือขี่ม้าสุดสาคร จะให้ดีขอให้มีฤาษีเท่า ไว้แปลงสารคำโลมเล้าคำเด้าหนอน พระฤาษีจะตีตกยกสองกร แปลงภาษาที่เร่าร้อนอ่อนกำลัง อย่าลืมนะ รีบไปเขียนโทรเลข ส่งมาเลยเสายกเยกแบกขึ้นหลัง ปักแผ่นดินต่อเป็นแถวแนวจริงจัง หากส่งถึงรถน้ำสังนั่งวิวา จบตอน งานวิวาแห่งปีของผู้กองแทน ชาญชิตชิงชัย ภูวไนยวชิรชูพงศ์คิดเขียนฟาดพิฆาตโดย กวีประชาชน กระวนประชาชี วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567